สวัสดีครับ ผมอาครีเทค ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเทคโนโลยีสุดล้ำในวันนี้ ผมขอปูพื้นฐานเกี่ยวกับระบบ Photo-Graphenic Catalyst PGC กันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนายกระดับจากกระบวนการออกซิเดชันขั้นสูง AOPS ผสานไทเทเนียมไดออกไซด์และกราฟีน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของปฏิกิริยาโฟโตแคตาไลติก ให้ทุกคนเข้าใจหลักการทำงานของมันได้ง่ายขึ้น และเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีนี้ในการช่วยทำให้อากาศสะอาดและน้ำบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ระบบ Photo-Graphenic Catalyst PGC ผสานพลังงานแสง การนำไฟฟ้าของกราฟีน และการปล่อยประจุไอออนลบ Negative Ion เพื่อสร้างกระบวนการ Oxidation ขั้นสูง Advanced Oxidation Process AOPS ด้วยเทคโนโลยีนี้ เราสามารถปล่อยซูเปอร์ออกไซด์แอนไอออนและไฮดรอกซิลเรดิคอลที่มีพลังสูงพิเศษ ทำให้สามารถย่อยสลายสารพิษ เชื้อโรค และฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ AOPS ถูกใช้ในงานวิทยาศาสตร์มานานแล้ว เช่น การบำบัดน้ำเสีย การฟอกอากาศ และการกำจัดสารเคมีปนเปื้อนในดินแต่วันนี้ เราพัฒนาไปอีกขั้น Photo-Graphenic Catalyst PGC ทำให้กระบวนการ AOPS ทรงพลังยิ่งขึ้น ด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์ Black ไทเทเนียมไดออกไซด์ Blue ไทเทเนียมไดออกไซด์และกราฟีน และนี่คือทั้งหมดของเรา เทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการ เพื่ออากาศสะอาด น้ำบริสุทธิ์ และสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นกับ EcoAir Garden ต่อไป ขอเชิญทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีสุดล้ำจากออนกราฟีนและออนไทเทเนียม ที่จะมาพาทุกคนเข้าสู่โลกของ Photo-Graphenic Catalyst ส่วนผมขอตัวก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อออนไทเทเนียม และนี่คือเพื่อนของผมออนกราฟีน
สวัสดีครับ ออนกราฟีนครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับระบบ Photo-Graphenic Catalyst ซึ่งระบบ Photo-Graphenic Catalyst เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของบริษัท Acritech ที่ช่วยแก้ปัญหามลพิษในน้ำและมลพิษในอากาศได้อย่างครบวงจร
ใช่เลย การออกแบบ EcoAir Garden เริ่มจากการคัดเลือกวัสดุที่มีคุณสมบัติเด่นในการฟอกอากาศและกำจัดมลพิษ ได้แก่ไทเทเนียมไดออกไซด์วัสดุโฟโตแคตาลิสต์ที่ช่วยดูดซับแสงและสร้างอนุมูลอิสระเพื่อกำจัดมลพิษ แบล็กไทเทเนียมไดออกไซด์พัฒนาให้ทำงานได้แม้ในที่ร่ม ดูดซับแสงได้ดีกว่าไทเทเนียมไดออกไซด์ปกติ Blue ไทเทเนียมไดออกไซด์ดูดซับแสง UV Visible Light และอินฟราเรดได้กว้างขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในทุกสภาพแวดล้อม กราฟีน วัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษในการนำไฟฟ้า ช่วยเร่งปฏิกิริยาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบ Photo-Graphenic Catalyst
วัสดุเหล่านี้เมื่อทำงานร่วมกันในระบบ Photo-Graphenic Catalyst จะช่วยให้ EcoAir Garden มีประสิทธิภาพสูงสุดในการฟอกอากาศและกำจัดมลพิษ ไปดูกันว่า EcoAir Garden ทำงานยังไงกันต่อเลยครับ
หลังจากเลือกวัสดุที่เหมาะสมแล้ว ทีมวิจัยได้นำเทคโนโลยี Photo-Graphenic Catalyst มาประยุกต์ใช้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ Black ไทเทเนียมไดออกไซด์ Blue ไทเทเนียมไดออกไซด์และกราฟีน ให้เป็นฟิล์มบางระดับนาโนเมตรเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส เพื่อให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้เร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด 1. การดูดซับแสง แสง UV แสงจากดวงอาทิตย์ และการนำไฟฟ้าที่กระทบพื้นผิวของ Photo-Graphenic Catalyst ทำให้อิเล็กตรอนในวัสดุถูกกระตุ้นให้ออกจากวงโคจร การกระตุ้นนี้ช่วยสร้างพลังงานที่จำเป็นสำหรับกระบวนการกำจัดมลพิษ 2. การสร้างอนุมูลอิสระ อิเล็กตรอนที่ถูกปล่อยออกมาจับกับออกซิเจนในอากาศ กลายเป็นซูเปอร์ออกไซด์แอนไอออน ซึ่งมีความสามารถในการออกซิไดซ์สูง ในขณะเดียวกันโฮลที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยากับไอน้ำในอากาศสร้างไฮดรอกซิลเรดิคอลที่ทรงพลังในการย่อยสลายสารอินทรีย์ 3. การปล่อยประจุไอออนลบ ระบบ EcoAir Garden ยังสามารถปล่อยประจุไอออนลบ ซึ่งช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก เช่น PM 2.5 และมลพิษอื่น ๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ ประจุไอออนลบยังช่วยลดไฟฟ้าสถิตในอากาศ ทำให้อากาศสดชื่นขึ้น 4. การย่อยสลายมลพิษ อนุมูลอิสระจากกระบวนการ Photo-Graphenic Catalyst ช่วยทำลายมลพิษที่ซับซ้อน สารอินทรีย์ระเหย ง่าย ไนโตรเจนออกไซด์ ซัลเฟอร์ออกไซด์ ฟอร์มาลดีไฮด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ แอมโมเนีย แบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา สารมลพิษเหล่านี้ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม 5. การบำบัดน้ำ ระบบ Photo-Graphenic Catalyst มีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดสารมลพิษในน้ำ เช่น สีย้อม คีโตน อัลเคน อัลคีน สารอะโรมาติก 6. การกำจัดกลิ่น คุณสมบัติของ Photo-Graphenic Catalyst สามารถใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่น กลิ่นขยะ กลิ่นบุหรี่ แอมโมเนีย ทำให้พื้นที่ที่ใช้ปราศจากกลิ่นรบกวน 8. การป้องกันสิ่งสกปรก การใช้งานในด้านการป้องกันสิ่งสกปรกบนพื้นผิว เช่น น้ำมันคราบน้ำฝน เขม่าวควัน การทำความสะอาดตัวเอง ป้องกันฝ้าหมอก ช่วยเพิ่มความสะอาดให้กับพื้นผิวต่างๆ และลดความถี่ในการทำความสะอาด
ผมออนไททาเนียม และออนกราฟีน พาทุกคนไปรู้จักกับระบบ EcoAir Garden กันแล้ว หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นว่า เทคโนโลยีนี้ช่วยเปลี่ยนแปลงอากาศให้สะอาดขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉัน EcoAir Garden และนี่คือทั้งหมดของเรา เทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Photo-Graphenic Catalysis หรือ PGC ที่จะช่วยทำให้อากาศสะอาด น้ำบริสุทธิ์ และช่วยพัฒนานวัตกรรมในหลากหลายอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก่อสร้างถูกนำมาใช้ในสีเคลือบผนังอาคาร ที่ช่วยกำจัดฝุ่น เช่น ร้านสะดวกซื้อ อาคารสำนักงาน โรงแรม หรือศูนย์การค้านาโนโคตติ้งบนกระจก สำหรับกันฝุ่นและฝ้า เหมาะสำหรับตึกระฟ้าหรือสถานีรถไฟฟ้าคอนกรีตฟอกอากาศ ที่ช่วยลดมลพิษทางอากาศ พบได้ในทางเท้าหรือสะพานข้ามแยก อุตสาหกรรมยานยนต์ ช่วยพัฒนา สีรถยนต์ที่กันฝุ่นและน้ำ ใช้กับรถยนต์พรีเมียมและรถ EV กระจกกันฝ้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนถนนและระบบกรองอากาศในรถ ช่วยลด PM 2.5 เช่น ในรถโดยสารสาธารณะ อุตสาหกรรมสิ่งทอถูกพัฒนาเป็นผ้าที่ป้องกันเชื้อโรคสำหรับโรงพยาบาลและโรงเรียนเสื้อผ้ากันน้ำและคราบ เหมาะกับชุดกีฬาและชุดทำงานและรองเท้าที่ทำความสะอาดตัวเอง ลดการสะสมของฝุ่นและกลิ่น อุตสาหกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมถูกใช้ในระบบฟอกอากาศเพื่อลด PM 2.5 ในเมืองใหญ่ เช่น กรุงเทพหรือเชียงใหม่ บำบัดน้ำเสียในโรงงานอุตสาหกรรม และแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำความสะอาดตัวเอง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ อุตสาหกรรมการแพทย์มีบทบาทสำคัญในห้องผ่าตัด หน้ากากป้องกันไวรัสที่ใช้ในโรงพยาบาลและเครื่องมือแพทย์ปลอดเชื้อ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจากการใช้งาน อุตสาหกรรมการเกษตร ช่วยทำให้น้ำในฟาร์มสะอาดขึ้น ผ่านระบบกรองน้ำในแหล่งเพาะปลูกเคลือบพื้นผิวโรงเรือน ป้องกันเชื้อโรคและเชื้อรา และดีไวซ์เกษตรที่ลดการสะสมของสิ่งสกปรก เช่น เครื่องจักรกลในฟาร์ม ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญของเทคโนโลยี Photo-Graphenic Catalysis ที่จะช่วยสร้างโลกที่สะอาดปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และเข้าใจขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ